วันนี้นะคะ แก้วจะมาทำน้ำยาล้างจานนะคะ แก้วสั่งมาได้มาสองอย่าง นะคะ น้ำแก้วเตรียมไว้แล้วนะคะสี่ลิตรนะคะ แต่ว่าแก้วจะใส่เกลือเข้าไปนะคะ เพราะว่า เกลือนะคะจะไปช่วยดับคาวนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใส่ อันนี้ก่อนนะคะ ใส่เข้าไปเลย เอาไว้ใช้ ในบ้านนะคะ แล้วก็ จะใส่น้ำนะคะ เอาให้หมดนะคะ เราเทเสร็จแล้วนะคะ เราจะคน จะคนให้เข้ากันก่อน แล้วก็จะใส่ ซองนี้นะคะ ทีหลังแล้วก็เกลือทีหลังนะคะ แก้วจะใส่ เกลือนะคะ เกลือแกงนะคะ หนึ่งถุง จะคนให้ละลาย เกลือกับหัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อสันไหล เริ่มจะละลายแล้วนะคะ เข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่ ซองนี้นะคะ เราจะคน ให้เข้ากันนะคะ ทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ แก้วจะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เขาเซตตัวนะคะ เซตตัวแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ สีสวยอยู่นะคะ แก้วก็จะมากรองนะคะ ใส่ภาชนะนะคะ กรองเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ